สวัสดีจ้ะพี่น้องของปลายนี่จ้ะอันนี้ก็เป็นลูกพุ่นเนาะจ้ะเนาะลูกพุ่นหรือลูก Pflaume เนาะเขาเอิ้น อาต้อยสิมาทำเป็นเออลูกพรุนแผ่นพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็สิมาเอาเม็ดเขาออกเนาะพี่น้องเนาะงัดเม็ดเขาออก เม็ดออกง่ายมากเลยจ้ะอาต้อยแนะนำถ้าผู้ใดสิทำให้ใส่ถุงมือด้วยจ้ะเถื่อ นิ้วมันสีดำจ้ะพี่น้อง จ้ะเราก็สิปาดประมาณนี้จ้ะอันนี้อาต้อยล้างแล้วเด้อจ้ะเด้อ เม็ดมันนี่อาต้อยสิเอาเก็บไปไปเมืองไทยเด้อพี่น้องนี่ เดี๋ยวอาต้อยสิได้เบิ่งว่าเฮ็ดจังไดเนาะเฮ็ดบ่ยากเลยจ้ะพี่น้องเฮ็ดง่ายง่าย มาจ้ะอาต้อยก็เอาเม็ดก็ออกเรียบร้อยแล้วจ้ะมันก็ได้ประมาณกิโลนึงแหละจ้ะอาต้อยกะเอาเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเทใส่หม้อเลยจ้ะใส่หม้อลงไปเลย จ้ะ เสร็จแล้วอาต้อยจะผสมน้ำตาลลงไปหน่อยเพราะว่า บางลูกก็ยังไม่งอมเต็มที่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวต้อย มาจ้ะเราก็จะใส่น้ำตาลลงไป อันนี้น้ำตาลเนาะเดี๋ยวถือให้เปลือกฝรั่งเขาพูดเป็นอะไร น้ำตาล หนึ่งช้อนสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใส่น้ำตาลไปสิบช้อนจ้ะแล้วก็เกลือมันต้องตัดเกลือด้วยเนาะ เกลือก็ประมาณ ช้อนชาประมาณนี้จ้ะเกลือ รสชาติก็จะจัดจ้านขึ้น มาจ้ะอาต้อยตั้งเตาไว้แล้วเดี๋ยวเราปิดฝาไว้เนาะตั้งไว้สักพักหนึ่ง พอน้ำตาลก็เริ่มละลาย เราก็ถึงค่อยมาปั่นเขาเนาะที่จริงถ้าใครมีเครื่องปั่นก็เอาใส่เครื่องปั่นไปก่อนได้เลยเนาะ แต่เครื่องปั่นใหญ่อาต้อยไม่มี ต้องประมาณนี้แหละจ้ะ คนให้เข้ากันก่อน ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ลดน้ำตาลลงเนาะเพราะว่า ลูกพรุนอันนี้มันจะออกเปรี้ยวอยู่นิดๆจ้ะเพราะตรงเนื้อที่ติดเปลือกเขาจะเปรี้ยว ก็กิโลหนึ่งอาต้อยก็ใช้น้ำตาลสิบช้อนโต๊ะเกลือช้อนชาจ้ะอ่อนๆหน่อยเนาะ ถ้าใครไม่ชอบหวานมากก็ลดน้ำตาลลงจ้ะอันนี้คือรสปากอาต้อยนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวอาต้อยปิดฝาไว้เดี๋ยวมันเดือดเรามาดูกันต่อไปนะจ๊ะเนาะ พอก็เริ่มเดือดแล้วก็ค่อยๆมาเปิดคนไปจ้ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้ตรงก้นเนาะค่อยๆคนไป อาต้อยไม่ใส่น้ำนะห้ามใส่น้ำจ้ะ เดี๋ยวน้ำของไอ้นี่เขาก็เริ่มออกแล้ว คนไป มาจะพอต้อยต้มไปจนเนื้อมันเริ่มเละหน่อยแล้วเดี๋ยวต้อยจะมาปั่นจ้ะ นี่จ้ะเอาต้อยใช้ เครื่องปั่นเป็นแบบนี้จ้ะไอ้ที่ปั่นมือเนาะ เสียบปลั๊กก่อน เดี๋ยวเสียบใกล้ๆเนาะ หม้อไม่ถึงเออสายไม่ถึง มาจ้ะ เพราะถ้าใครมีเครื่องปั่นแบบเป็นโถใหญ่ๆน่ะปั่นแล้วเพิ่งเอามาเคี่ยวก็ได้จ้ะ ถามว่าทำไมถึงปั่นเปลือกมันหยาบเปลือกมันหยาบเนาะ เขาก็มาเคี่ยวต่อเนาะหลังจากที่เขาปั่นแล้วเนาะ เคี่ยวจนกว่าเนี่ยมันสิเปลี่ยนเอ่อน้ำมันสิเปลี่ยนสีแหละพี่น้อง ต้อยกวนไปได้ประมาณยี่สิบนาทีแล้วจ้ะ เดี๋ยวขอกวนต่ออีกสักประมาณ ยี่สิบนาทีต้อยก็คงพอแล้วมันเริ่มเริ่มเหนียวแล้วจ้ะเดี๋ยวเราจะไปหยอดกันเนาะ เดี๋ยวต้อยขอกวนต่อแป๊บนึงจ้ะ มาจากทีนี้เราก็จะมา กรองเอาเปลือกมันออกเนาะ นี่จ้ะ เราจะมากรองเอาเปลือกมัน เราก็ค่อยๆคนเอาเราแต่น้ำมันจะตากมันจะได้สวยเพราะเปลือกมันไม่ละเอียดนะเนาะ จะทำไปเรื่อยจนเขาหมดนะจ๊ะ จะต้อยก็จะใช้กระดาษเทียนไขรองถาดเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมา ตักหยดกันเลยจ้ะ เราก็จะใช้ ก้นทัพพีจะค่อยๆหมุนเข้าออก ดูว่าเราจะเอาแผ่นหนาหรือแผ่นบางเนาะเอาที่ชอบไปเลยจ้ะ ต้อยทำแผ่นประมาณนี้แหละจ้ะ จะค่อยๆใช้ก้นเขาออก อ่ะเล็กๆก็สวยเนาะทำเล็กๆเดี๋ยวเอาไปเติมมานิดหน่อยนึงเหลือนิดเดียวเองจ้ะ นี่จ้ะต้อยก็ใส่ถาดเรียบร้อยเตรียมตากแล้วจ้ะ อีกฝั่งหนึ่งก็มีอีกประมาณถาดหนึ่งเนาะอาต้อยถ่ายให้ดูแค่นี้เนาะจ้ะเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่มันแห้งแล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้ะพี่น้องอาต้อยก็มาตากแดดไว้จักสิแห้งบ่บุมือนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งจ้ะ สามถาดจ้ะพี่น้องเอามาตากแดดไว้นอกกระชา มาจ้ะพี่น้อง ลูกพรุนแผ่นเฮาก็เสร็จแล้วเรียบร้อยจะมันแห้งแล้วเนาะอาต้อยตากช่วงหลังมันบ่มีแดดพี่น้องถึงมีแดดมันก็อากาศมันเย็นเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาแกะกันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เบิ่งพี่น้องอาต้อยใส่เบิ่งคล้ายๆมะม่วงกวนเลยสีสันสวยงามเลยจ้ะเฮาสิม้วนลักษณะนี้ก็ได้เด้อจ้ะเด้อแล้วแต่เฮาถนัดเนาะพี่น้องจะเอาแบบใดเนาะเดี๋ยวต้อยสิม้วนสองแบบไปเบิ่งเลยเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ ม้วนลักษณะนี้จ้ะ เอาที่เฮาถนัดเฮามักเลยสีก็ก็สิออกแดงๆม่วงๆเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ อันนี้อาต้อยก็สิเอาลักษณะแบบพันแนวนี้เด้อพี่น้อง เอาลายมันออกมาให้เบิ่งงามๆเนาะ จ้ะก็สิออกประมาณนี้จ้ะ แกะง่ายจ้ะเฮาใช้กระดาษเทียนไขเนาะ เบิ่งอาต้อยอยากเห็นไกลๆนะพี่น้องนะจ้ะ เพราะมันยังเป็นน้ำเยิ้มอาต้อยบ่ให้แห้งหลายเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้อาต้อยก็สิพันเข้าแนวนี้จ้ะ จังซี่เลยจ้ะ มันหนานะมันนี่ คอยงัดเขาออกนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวออกยากก็ที่เฮาใช้กระดาษเนาะพี่น้อง ค่อยดึงก็จ้ะ พี่น้องสีเขา น่ากินน่ากินพี่น้องเฮาสิม้วนจังใดก็ได้เด้อจ้ะแล้วแต่เฮาเนาะอันนี้อาต้อยสิขอม้วนแบบเอาทั้งเรียบเอาทั้งเรียบเขาออกเนาะ นี่จ้ะ งามอีหลีสีเขาพี่น้อง จ้ะพี่น้องอาต้อยก็ลอกออกมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ ลูกพรุนแผ่นเฮาเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมไปเฮ็ดตามกันเด้อจ้ะพี่น้องอาต้อยก็เอาเท่าที่อาต้อยเฮ็ดมา แบ่งปันพี่น้องเนาะบัดหาผู้ใดอยากเฮ็ดอร่อยจ้ะสูตรนี้แล้วต้อยบ่มักตากให้แห้งหลายเนาะจ้ะเนาะเพราะต้อยเคี้ยวเคี้ยวยากพี่น้องผู้เฒ่าเนาะพี่น้องต้อยมักประมาณนี้ล่ะจ้ะ เดี๋ยวต้อยใส่เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มันสิหนาประมาณนี้พี่น้อง สีสันเขาเนาะเดี๋ยวต้อยฉีกเบิ่งจ้ะจังซี่เลยจ้ะ มันคล้ายๆมะม่วงแผ่นบ้านเฮาเลยเด้อพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อสีสันก็สิออกแดงม่วงถ้ามองด้วยตาเปล่านะ ถ้าเป็นลูกอันนี้ก็เฮ็ดได้เด้อพี่น้องลูกมิลาเบนที่ลูกออกเหลืองน่ะ อันนั้นก็เฮ็ดได้เฮ็ดวิธีเดียวกันเลยจ้ะพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาต้อยในเด้อจ้ะเด้อ ฮักกันแพงกันพี่น้องเฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮักจ้ะฮักในสิ่งที่เฮาเฮ็ด เฮาสิมีความสุขทุกครั้งที่เฮาได้เฮ็ดเด้อจ้ะคลิปนี้อาต้อยลาไปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะหวัดดีจ้า